พูดกันแบบตรงๆกันเลยนะไม่ใช่เราไม่ใช้ไทยฟู้ดแล้วแล้วแล้วว่าโอ้โหแล้วไม่ใช่นะคือว่ามันดีจริงๆนะผมยอมผมยอมรับ
ดีใจมากเลยค่ะ คือเกษตรกรอ่ะมีการตอบรับที่ดี ลดต้นทุน แล้วก็ทำให้น้ำนมของเขาเนี่ยผ่านเกณฑ์ในการรับของสหกรณ์ค่ะ
เราต้องรับฟังข้อมูลจากลูกค้าทั้งหมด เราสามารถที่จะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพดีมากยิ่งขึ้นนะครับ
อาชีพของพ่อของเราเก้านะ ผมว่ามัน work แต่ว่าเราเลี้ยงให้ดีใช่ไหมตั้งใจผมว่า มันดีมากนะเรื่องวัวดีมากครับแต่ว่าเราเลี้ยงไม่เอาจริงมันก็ไม่ประสบความสำเร็จเลยเหมือนกัน นายกำนึงด้วงแก้วครับ ออแมมความครับหมู่แปดตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบครับ ตอนแรกเลยนะเราผมหลายอาชีพวิ่งค้าแต่ว่าผมตัวหลักก็รับจ้างสหกรณ์นะเป็นเจ้าหน้าที่สหกรณ์อ่าวน้อยนี่ครับเมื่อก่อนผมเด็กลำบากเมื่อก่อนคุยกันตรงๆนะเอาลำบากมา ลำบากตอนนี้ก็ผมว่าผมก็พร้อมนะ
อาหารโคนมไทยฟู้ดนะครับที่เรามีบทบาทกับเกษตรกรก็คือออกแบบผลิตภัณฑ์สำหรับโคนมเพื่อที่จะให้รีดนมโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ เราออกแบบ ในรูปแบบของโภชนะที่ครบถ้วน แล้วก็ เหมาะสำหรับโครีดนมเพื่อที่จะให้องค์ประกอบของ น้ำนมและคุณภาพน้ำนมออกมาได้มีคุณภาพมากที่สุด
ไทยฟู้ดค่อนข้างจะมาแรงในเรื่องของอาหารโคนม เหมือนเราได้เข้าไปที่โรงงานของเขาใช่ไหมคะ เราได้ไปดูเรื่องของการผลิตขั้นตอนการตรวจสอบคุณภาพ รวมถึงขั้นตอนการผลิตทุกอย่าง จนเรามั่นใจแล้วว่าบริษัทไทยฟู้ดมีความพร้อมของตัวการผลิตอาหารที่ดี ให้กับเกษตรกร ซึ่งบริษัท ไอ ดี หกสามเก้าห้า ของเราเนี่ยได้เป็นตัวแทนของบริษัทไทยฟู้ดน่ะ เลย ชูในเรื่องของคุณภาพอันดับหนึ่งก่อน เพราะว่าถ้าเกิดคุณภาพนำปุ๊บเนี่ย การตลาดตามยอดขายมันก็จะเติบโตด้วยตัวของมันเอง และเน้นโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพโคนม ซึ่งถ้าเกิดโคนมสุขภาพดีอ่ะ รับรองค่ะว่ายังไงอ่ะเรื่องของน้ำนมแล้วก็องค์ประกอบก็จะดีตามค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ คือเกษตรกรอ่ะมีการตอบรับที่ดี แล้วก็มีการขอบคุณที่แบบว่าเราอ่ะนำอาหารที่ไม่มียูเรียไปให้เขา พอไม่มียูเรียปุ๊บเนี่ยเรื่องขององค์ประกอบคุณภาพปริมาณน้ำนม แล้วก็เรื่องของสุขภาพที่เขาเหมือนกับว่าเคยประสบปัญหาในเรื่องของการเจ็บป่วยของอ่าโคนม ตอนนี้ก็ลดน้อยลงมาก อีกอย่างที่สำคัญที่สุดคือการผสมติด เพราะว่าพอไม่มียูเรียปุ๊บเนี่ยการผสมติดจะเห็นชัดเจนมาก แต่ว่าตอนแรกก็เข้าไปยากหน่อยเพราะว่าการปรับเปลี่ยนอาหารของแต่ละฟาร์มเขาก็จะกลัวในเรื่องของปริมาณน้ำนมว่าจะลดหรือเปล่าหรือว่าองค์ประกอบไม่ได้ แต่พอเราบอกว่าลองเปิดใจใช้ดูนะคะ ของเราไม่มียูเรีย ซึ่งมันอาจจะ ยากหน่อยในการเปลี่ยนใจ แต่เราบอกว่าเราเราขอขอให้ทดลองใช้ พอเขาได้ทดลองใช้แล้ว เขาก็รู้สึกว่าอยากจะขอบคุณเราที่ทำให้เขาเนี่ยลดต้นทุน แล้วก็ทำให้น้ำนมของเขาเนี่ยผ่านเกณฑ์ในการรับของสหกรณ์ค่ะ
ให้ลูกค้าเนี่ยได้ทดลองใช้อาหารก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปติดตามนะครับ เรื่องของคุณภาพ เรื่องของปริมาณน้ำนมนะครับ เรื่องของความประทับใจจากการใช้ เราก็จะเข้าไปติดตามในด้านคุณภาพทั้งหมด พอเข้าไปดูเรื่องของฟาร์มแล้วเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับอาหารอย่างเดียวนะครับ ก็คือมันก็จะเกี่ยวข้องในเรื่องของการจัดการด้วยนะครับ พอเราเข้าไปแล้วก็แนะนำนะครับให้ปรับปรุงในเรื่องของการจัดการเนี่ยปรากฏว่าผลก็ จะดีขึ้นนะครับ ในเรื่องของทั้งปริมาณและก็เรื่องของคุณภาพ
ผมเคยขึ้นไปแข่งขันสระบุรีหลายครั้งนะ ไปยืนมองเขาก็เราก็พยายามว่าต้องทำทำให้ได้ตอนแรกของเรา ยี่สิบห้า กิโลเราดีใจมากแล้ว แต่ตอนนี้ผมคิดว่าภาคใต้ ผมว่าน่าจะน่าน่าจะสู้เขาได้นะเรื่องวัว สาวตรงตรงแรกกันนะ คือว่าภูมิใจน้องคือว่าเราเราปรับปรุงมาฐานเขา
ก็อยากบอกว่าขอฝากอาหารโคนมไทยฟู้ดนะคะ ไม่มียูเรียแน่นอนค่ะ แล้วก็เรามั่นใจว่าบริษัท ไอ ดี หกสามเก้าห้า Trading เนี่ยเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายจะดูแลลูกค้าทุกเขตทุกภาคได้อย่างดีที่สุด แล้วก็บริษัทเราก็จะมีเรื่องของโปรโมชั่นให้กับเกษตรกร เพราะเรามองว่าเกษตรกรคือพี่น้องของทางเราค่ะ